ธรรมะเพื่อการใช้ชีวิตที่สมดุล บทความธรรมะโดยพระไพศาล วิสาโร ธรรมะช่วยปรับสมดุลจะทำให้เป็นอิสระจากบริโภคนิยม มีความจริงประการหนึ่งที่เราจะต้องยอมรับคือ ในสังคมปัจจุบัน โดยเฉพาะในสังคมเมือง เราไม่อาจหลีกหนีจากกระแสบริโภคนิยม แม้แต่จะทัดทานกระแสที่ไหลบ่าอย่างรุนแรงนี้ได้ สิ่งที่ทำได้ก็คือ การมีสติรู้เท่าทันในโทษ และมนต์สะกดของบริโภคนิยม ว่าหากใครยิ่งหลงยึดเหนี่ยว ก็ยิ่งบังเกิดความไม่มั่นคง และเพิ่มทุกข์ให้แก่ตนเอง มนุษย์ผู้มีสติปัญญา ควรตระหนักถึงโทษภัยที่แฝงมากับสีสัน และความบันเทิงเริงใจ เมื่อรู้เท่าทัน ก็ต้องจักรักษาใจไม่ให้ถูกหลงไปกับกระแสบริโภคนิยม ทั้งนี้โดยการเลือกบริโภค รู้จักปรับตัว ทั้งวิธีคิด วิธีปฏิบัติ โดยการปฏิบัติตามธรรมะ หรือคำสอนของศาสนา เพื่อสร้างภูมิต้านทานต่อบริโภคนิยม หรือเพื่อให้เป็นอิสระจากภัยของบริโภคนิยม เพื่อเราสามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่เป็นทุกข์ มีธรรมะ4ประการที่จะช่วยให้เกิดภูมิต้านทานในจิตใจ เพื่อเป็นอิสระต่อบริโภคนิยมได้แก่ 1. ความสันโดษ สันโดษหมายถึงความพอใจในสิ่งที่มี ยินดีในสิ่งที่ได้ หากขาดความสันโดษแล้ว ไม่ว่าได้เท่าไรก็ยังมีความทุกข์อยู่นั่นเอง ดังมีเรื่องเล่าว่า ชายคนหนึ่งเมื่อได้รับทราบว่า คุณป้าคนหนึ่งได้กำไรจากการขายหุ้น เมื่อ 2-3 วันก่อนนั้นเป็นจำนวนเงินถึง10 ล้านบาท เขาจึงแสดงความยินดีต่อคุณป้า แต่คุณป้ากลับบอกว่า ยินดีอะไรกัน หากฉันขายหุ้นวันนี้ ฉันจะได้กำไรถึง20 ล้านแล้ว ปรากฏว่าวันต่อมา คุณป้าผู้นี้ไม่ได้ไปตลาดหุ้นเหมือนเคย เมื่อสอบถามโบรกเกอร์ ก็ได้คำตอบว่า คุณป้าเครียดกับเรื่องนี้จนป่วยถึงกับเข้าโรงพยาบาล อีกตัวอย่างของความไม่สันโดษที่มักเกิดขึ้นและรบกวนจิตใจของผู้คนก็คือ ความทุกข์เมื่อซื้อของแพงกว่าคนอื่น ของราคา 1,000 บาท หากเราต่อได้ 500 เราย่อมดีใจ แต่ทันทีที่รู้ว่าเพื่อนซื้อของอย่างเดียวกัน แต่ต่อได้ 300 เราจะเป็นทุกข์ทันที ทั้งที่เราถึงทุกข์นั้นทั้งที่เราซื้อได้ถูกกว่าราคาขายถึง 500 บาท ก็เพราะเห็นคนอื่นซื้อได้ถูกกว่าเรา ความไม่พอใจสิ่งที่มีอยู่ ไม่ยินดีสิ่งที่ได้ ทำให้ผู้คนมีความทุกข์ อย่างนี้เรียกว่าขาดสันโดษ ธรรมะประการที่สองก็คือ สามารถเข้าถึงความสุขที่ไม่อิงกับวัตถุได้ กล่าวคือ มีความสุขจากการทำความดี ทำสิ่งที่สร้างสรรค์ ทำสิ่งที่ตนรัก มีความสุขจากการได้อยู่กับครอบครัว ซึ่งรวมถึงความสุขจากการทำสมาธิภาวนา สิ่งเหล่านี้เรียกรวมว่า ความสุขที่ไม่อิงวัตถุ คนเราถ้ามีความสุขแบบนี้ แม้เราได้น้อย มีน้อย เราก็ไม่ทุกข์ ถ้าเรารู้จักแต่ความสุขที่เกิดจากวัตถุ เราจะพึ่งพิงแต่วัตถุ แต่ต้องดิ้นรนหาวัตถุมาให้ได้มากๆ เพื่อจะมีความสุข ในที่สุด เราก็จะกลายเป็นทาสของวัตถุและเงินตรา ทำให้ไม่สามารถมีชีวิตที่สงบเย็น รู้จักพอ และมีความสุขอย่างแท้จริงได้ ธรรมะประการที่สามเพื่อให้เป็นอิสระจากบริโภคนิยม ได้แก่ การมีสติ การมีสติเป็นสิ่งที่กำกับในการกระทำตน ทั้งนี้เนื่องจากบริโภคนิยม มีความสามารถในการกระตุ้นความต้องการ ทำให้เราหลงใหลได้ง่าย เวลาเห็นโฆษณาก็อยากได้ อยากมีเหมือนคนอื่น แต่หากเราฝึกสติให้มีสติแล้ว เราจะยั้งคิดได้ ไม่ไหลไปตามกระแส ธรรมะประการที่สี่เพื่อเป็นอิสระจากบริโภคนิยมคือ การมีปัญญา ซึ่งทำให้เราเห็นโทษของบริโภคนิยม ช่วยให้เราเห็นทรัพย์สมบัติ แม้จะให้ความสุขแก่เรา แต่ก็ก่อทุกข์แก่เราไม่น้อย เช่น ทำให้เป็นภาระในการดูแลรักษา สิ่งสำคัญที่คนไม่ค่อยคิดก็คือ มันกินเวลาของเราไป เราต้องเสียเวลากับการเสพมากขึ้น ไม่ว่าวัตถุสิ่งเสพนั้นจะเป็นความบันเทิงจากโทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือที่มีลูกเล่นมากมาย ที่พอเรามีไว้ครอบครอง เราจะต้องเสียเวลาไปกับมัน ทำให้ไม่มีสมาธิที่จะทำสิ่งอื่นที่มีสาระหรือสร้างสรรค์กว่า หากเราใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีแต่พอควร เช่น เพียงโทรออก รับสายเข้า ใช้ในธุระจำเป็น เราก็จะเสียเวลากับมันน้อยมาก นอกจากนั้น การมีโภคทรัพย์ที่ทันสมัย บางครั้งก็มีความเสี่ยง มีอันตราย เพราะมันคือทรัพย์สินมีค่า เป็นที่ต้องการของมิจฉาชีพ ดังนั้น ท่ามกลางกระแสแห่งบริโภคนิยม เราจึงต้องมีปัญญา มองเห็นโทษของวัตถุสิ่งเสพ และตระหนักรู้ว่า ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ควรทำ เราจึงควรใช้เวลาที่มีจำกัด ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ หากเราเสียเวลากับการเสพสิ่งเหล่านี้มากเท่าไร ก็ยิ่งมีเวลาน้อยลงที่จะทำสิ่งดีๆให้กับตนเอง หรือคนที่เรารัก กล่าวได้ว่า หากว่าเรามีธรรมสี่ประการ อย่างที่กล่าวมาแล้วก็คือ มีสันโดษ มีสุข ไม่อิงวัตถุ มีสติ มีปัญญา เราจะสามารถอยู่อย่างมีความสุข ท่ามกลางกระแสบริโภคนิยม ทุกคนเกิดมาต่างต้องการมีชีวิตที่ดี แต่ต้องยอมรับว่าการประคองชีวิตท่ามกลางกระแสบริโภคนิยมที่กำลังโหมเข้ามายั่วยุอย่างต่อเนื่อง เราต้องมีกระบวนการสร้างสมดุลแก่จิตใจ ไม่ให้หลงไหลไปกับความสุขที่อิงวัตถุเงินทอง โดยอาศัยองค์ประกอบสองอย่างสองประการสำหรับการมีชีวิตที่ดีงามตามหลักพุทธศาสนาก็คือ ปัจจัยภายนอกเรียกว่าปรโตโคสะ ที่แปลว่า เสียงอื่น เสียงจากภายนอก หรือกัลยาณมิตร หมายถึงเพื่อน ครูบาอาจารย์ คนในครอบครัว รวมทั้งการอยู่ในประเทศหรือสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม สมัยนี้ยังรวมถึงสื่อต่างๆที่แวดล้อมด้วย หากเราเลือกอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี รับรู้สื่อที่ดี หลีกหนีจากมิตรที่ไม่ดี หรือบาปมิตร เราก็จะซึมซับแต่สิ่งที่ดีให้กับตนเอง ปัจจัยภายในเรียกว่า โยนิโสมนสิการ คือการรู้จักคิด คิดเป็น คิดถูก คิดชอบ มีวิธีมองสิ่งทั้งหลายด้วยความแยบคาย พิจารณาสืบค้นถึงต้นเหตุ หาเหตุผลจนตลอดสาย ทำให้เกิดปัญญา โยนิโสมนสิการทำให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของสื่อต่างๆ ปัจจุบันนี้เราย่อมหนีสิ่งยั่วยุไม่พ้น เพียงแค่นั่งรถไปตามท้องถนน ก็เห็นป้ายโฆษณาชวนเชื่อให้ใช้จ่าย ให้บริโภคสารพัด แต่หากว่าเรามีโยนิโสมนสิการ ก็จะทำให้เรารู้เท่าทัน รู้จักพิจารณาอย่างรอบคอบ ถี่ถ้วน ไม่เป็นเหยื่อของกระแสมอมเมา เรื่องสันโดษที่ดี มีสุข ที่อิงวัตถุอย่างพอเหมาะพอควรก็ดี ถือว่าเป็นปัจจัยภายใน ที่จะช่วยให้เราไม่ตกเป็นทาสของบริโภคนิยม แต่ถ้าจะให้เข้มแข็งรัดกุม เราก็ต้องอาศัยจากปัจจัยภายนอก อยู่ในข้อหลังที่สำคัญมากๆ ดังเห็นได้ว่า มงคลสูงสุด2ข้อแรก ตามหลักที่ทรงแสดงไว้ในมงคลสูตร ก็คือ การไม่คบคนพาล การคบบัณฑิตหรือคนดี นอกจากหลักธรรมที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว ในหนังสือหลักชาวพุทธ ของท่านพระพรหมคุณากร ยังแนะนำหลักให้ควรยึดถือปฏิบัติ ได้แก่ การมีกิจวัตรประจำตน เจริญกุศลเนืองนิด ทำชีวิตให้ประณีต เช่น การเจริญสมาธิ และอธิษฐานจิตวันละ 5-10 นาที ให้ทานบำเพ็ญประโยชน์ รู้จักประมาณในการบริโภคและการเสพความบันเทิง ร่วมกิจกรรมทางศาสนา โดยชักชวนครอบครัว เพื่อนบ้าน และเพื่อนร่วมงานให้เข้ามามีส่วนร่วมด้วยเช่นเดียวกัน หากเราต้องการอยู่อย่างมีความสุขในสังคมที่กำลังวุ่นวาย เราจำเป็นจะต้องมีธรรมในการกำกับชีวิตและจิตใจ การพยายามปฏิบัติตามหลักธรรมง่ายๆที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ เชื่อว่าเพียงพอที่จะเป็นภูมิคุ้มกัน ไม่ให้หลงไหลในวัตถุ และตกเป็นเหยื่อของวัฒนธรรมบริโภคนิยม หากปฏิบัติได้ เราก็จะมีความสุขสงบจากภายใน และเป็นความสุขที่ยั่งยืน